ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ วันนี้ส่งงานนะครับ ส่งงาน2กระบอกนะครับ วันนี้นะครับเนาะ ครับจะเป็นชิงชันทั้งลำทั้ง2กระบอกเลยนะครับ จะเป็นฝาแฝดนะครับแฝดคนละฝาเนาะนี่นะครับ ท้ายก็จะคล้ายๆกันนะครับแบบเรียบๆนะครับ ตรงนี้เนาะ ท้ายแบบเรียบๆนะครับชิงชันทั้งลำนะครับเนาะตัวนี้นะครับ แกะกระโจมมือเหมือนกันนะครับแกะคอลายเหมือนกันนะครับเนาะ กรงไกสแตนเลสกรงไกอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเนาะไกเซฟนกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะปลายนี้จะคนละแบบเนาะมันแล้วแต่ไม้ที่ตัดออกมานะครับเนาะ ก็เลย action จะคนละแบบนะครับตรงปลายกระโจมมือนะครับเนาะ action คนละแบบนะครับ สำหรับกระบอกนี้ส่งงานให้คุณในสามารถนะครับกรุงเทพมหานครครับ ชิงชันทั้งลำเนาะ ตัวนี้นะครับคุณสามารถนะครับ ชิงชันทั้งลำนะครับ ล่องราง5มิลนะครับตัวนี้นะครับคุณสามารถสั่งนะครับตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นปีกแกะลายนะครับปีกยิงลายนะครับเนาะ ปีกยิงลายนะครับสีดำตัดขาวนะครับตัวนี้เนาะ ครับปีกยิงลายนะครับ ครับล่องราง5มิลนะครับชักอยู่ที่75นะครับตัวนี้นะครับกระบอกนี้นะครับ ชัก75ทิ้งปลายอยู่ที่40นะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะ คุณสามารถกรุงเทพมหานครครับ ครับ ไม่จัดส่งให้วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ ทั้ง2กระบอกนะครับ อีกกระบอกหนึ่งก็ไอรีวิวก่อนหน้านี้นะครับเนาะของพี่ นี่นะครับธัญบูรณ์นะครับเนาะตัวนี้มารีวิวอีกรอบนะครับ คือว่าจะ ไอ คล้ายๆกันนะครับ2กระบอกนี้เนาะ นะครับรูปทรงคล้ายกันเลยนะครับ ครับลูกค้าสั่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันที่ปีกนะครับตัวนี้จะเป็นปีก ค้างคาวนะครับแกะลายนะครับตัวนี้เป็นปีก roller นะครับแบบรูสไลด์นะครับเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งได้นะครับจะแบบ roller หรือว่าเป็นปีกค้างคาวนะครับ ธรรมดาแกะลายนะครับเนาะ สั่งได้นะครับเอาแบบไหนนะครับ ทิ้งปลายเท่ากันนะครับเนาะชัก75แล้วก็ทิ้งปลาย40เหมือนกันนะครับทั้ง2กระบอกนะครับ นี่ครับ แกนล้วนๆนะครับสำหรับชิงชันนะครับ ค้าท่านไหนสนใจก็ตอนนี้เหลือที่ทำได้เหลืออีกสองกระบอกนะครับที่ทำได้เนาะ ลูกค้าสั่งไปอีกกระบอกนะครับที่จะต้องทำให้ลูกค้านะครับ ชิงชันทั้งลำนะครับเนาะ แล้วจะเหลืออีก2กระบอกนะครับที่จะทำได้นะครับชิงชันทั้งลำเนาะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสเปคเล็งรางแบบนี้นะครับ ปีกค้างคาวหรือว่าปีกโรลเลอร์นะครับ สั่งได้นะครับเนาะ ราคาจะอยู่ที่ 4,500 นะครับ รวมส่งนะครับเนาะ 4,500 บาทรวมส่งนะครับ สำหรับสเปค แบบนี้นะครับ ก็สำหรับปีกแกะลายกับปีกโรลเลอร์ก็ราคาเดียวกันนะครับเนาะปีก แกะลายก็จะ ราคา ก็มันจะแพงมาตรงที่มีการยิงลายเข้าไปนะครับ ตัวนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์ก็จะมีโรลเลอร์เสริมนะครับ จะราคาเท่ากันนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่เอาโรลเลอร์ก็จะ ถูกลงมาอีกนิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่เอาโรลเลอร์นะครับเนาะ ครับ นี่นะครับ ครับ แกะลาย checker นะครับ ดูการแกะลาย checker นะครับ เน้นๆเลยนะครับเนาะ ทุกเม็ด checker นะครับ เน้นๆนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ลึกมากนะครับ เวลาจับจะดูดมือนะครับ สากมือมากนะครับ ตัวนี้เนาะครับ กันลื่นได้นะครับ นะครับ เม็ด checker แต่ละเม็ดนะครับ เน้นๆนะครับ เน้นความประณีตนะครับเนาะ เน้นรายละเอียดทุกซอกมุมนะครับ นะครับ เพื่อให้งานออกมาดีนะครับ แล้วก็ test แล้วนะครับ ทั้งสองกระบอกนี่โคตรแม่นนะครับ แม่นมากเลยนะครับเนาะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความแม่นนะครับ ผ่าน มาตรฐานนะครับเนาะ รับการจากช่างนะครับ ทั้งสองกระบอกนะครับเนาะ สำหรับกระบอกนี้ก็พี่ธัญบุญสั่งไว้นะครับ ก็น่าจะส่งให้พรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ สั่งไว้นะครับพ่อเลี้ยงจากมาเลเซียนะครับเนาะก็จะกลับจากมาเลมานะครับเนาะ ตอนนี้อยู่มาเลนะครับ ก็ กลับไทยก็จะสั่งบอกนี้นะถ้าถูกติดใจ กระบอกนี้ก็จะสั่งอีกกระบอกหนึ่งนะครับ เป็นกระบอกที่3นะครับสำหรับพี่ธัญบุญนะครับเนาะ นะครับ สำหรับถ้ากระบอกนี้ยิงดียิงแม่นนะครับ พี่เขาก็จะสั่งอีกกระบอกหนึ่งนะครับเนาะ เป็น3กระบอกนะครับ สำหรับพี่ธัญบุญครับ ครับ เวลาขึ้นประทับไหล่ก็จะพอดีมากเลยนะครับ หลังอ่อนนะครับ ตัวนี้เนาะเล็งรางนะครับ ต้องหลังอ่อนนะครับเนาะ เวลาเล็งก็กระชับนะครับ นะครับ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ทั้งสองกระบอกเลยนะครับ นี่นะครับ เอาให้ชัดๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ท้ายก็จะกว้างนะครับท้ายจะกว้างนะรับกับช่วงไหล่นะประมาณ5นิ้วนะครับประมาณความกว้างนะครับ5นิ้วเนาะ5นิ้วนะครับเวลาประทับไหล่ก็จะประทับบ่าประทับนี่ก็จะพอดีแล้วนะครับ ไม่เล็กเกินไปนะครับความกว้างประมาณ5นิ้วนะครับ นะครับ ครับตัวรางไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงนะครับชิงชันนะครับเนาะ ตัวรางแข็งแรงนะครับรับยางได้หลายเส้นนะครับชิงชันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะครับยึดสกรูไป4จุดนะครับยึดปีกนะครับ4จุดนะครับ ตัว พันท้ายยึดกับตัวรางอีก3จุดนะครับตรงนี้เนาะนี่ครับ ให้ชัดๆไปเลยนะครับ มั่นคงแข็งแรงนะครับ ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่นะครับ ครับ เข้มๆนะครับ แกนชิงชันล้วนๆนะครับที่เอามาทำให้ลูกค้าเนาะ ครับ ครับสนใจก็เบอร์โทรนะครับ 0812815459 นะครับติดต่อโดยตรงได้นะครับจะสั่งสเปคนี้หรือว่า แบบไหนสั่งได้นะครับจะเป็นแบบ ปืนศูนย์ก็ได้นะครับปืนศูนย์ก็ได้เล็งลังก็ได้นะครับตอนนี้เนาะเหลืออีก2กระบอกนะครับชิงชันทั้งลำนะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับ ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ครับ จะเป็นทรงแบบคล้ายๆทรงโบราณนะครับทรงลูกซองโบราณนะครับ ทรงนี้นะครับเนาะ ทำขึ้นมาเรื่อยๆก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่หยุดอยู่กับที่นะครับสำหรับ ไอ้หน้าไม้นะครับหน้าไม้ยิงปลาเนาะก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ ตามใจลูกค้าตามใจช่างด้วยนะครับเนาะว่าจะเอาแบบไหนให้มันสวยงามเนาะ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ